บางกอกโซล่าพาวเวอร์
ฉันเคยตั้งความหวัง หากไม่รักขอให้ไม่ต้องร้องไห้ ขอให้ตัวฉันไม่เดียวดายไม่เจอคนใจร้ายก็พอ แต่สุดท้ายฉันก็เจ็บช้ำ เมื่อรักใครไม่มีใครเขารักตอบ อาจเป็นเพราะฉันไม่ดีพอ หรือว่าที่ฉันขอมันมากเกินไป เพราะทุกครั้งฉันรักใครต้องลงเอยด้วยเสียใจ เพราะฉันก็คิดว่าฉันเป็นคนไม่ได้เลวร้ายฉันคิดว่าฉันเป็นคนที่ไม่แย่เท่าไร ทำไมไม่มีใครรักเราทำไมไม่มีใครสนเราทำไม ทำไม ทำไม ให้ฉันได้เจอคนนั้นแค่เพียงสักครั้งได้ไหมถ้าเจอคนนั้นจะรักเขาจนสุดหัวใจ ทำไมทำให้เธอเสียใจทำไมทำให้เธอร้องไห้แค่เท่านี้ได้ไหมฉันขอมากไปหรือเปล่า
ดีนะ ดี
ข้าวมาส่งแล้วค่ะ
ตั้งแต่มีหลินน่ะ วงเราก็สบายขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะ
เราสิต้องขอบคุณนัทถ้านัทไม่ชวนเรามา ป่านแล้วคงนั่งเบื่ออยู่บ้านไว้แล้ว อืม น้ำที่นัทชอบ
สามอีกรอบไหมไป เมื่อยจัด
นัท มีร้านไอติมเปิดใหม่ไปกินกันไหม
ไม่ได้อะหลิน พอดีว่า เรากับนัทมีนัดกันคุยเรื่องดนตรีกันต่อ
เอาเหรอ เสียดายอะ ไว้วันหลังก็ได้เนาะ กินข้าวก่อนดีกว่า
มึงกับกูมีนัดอะไรกันด้วยวะ
ก็ กูนัดมึงเมื่อกี้ไง ผมเอาไอติมรสมะนาวลูกหนึ่งครับ ส่วนอีกลูกหนึ่งเอาเป็นช็อกโกแลตซันเดย์ใส่เกล็ดช็อกโกแลตเยอะๆครับ
โอเคครับรอสักครู่จ้ะ
ครับ
มึงจำได้ด้วยเหรอ
ทำไมกูจะจำไม่ได้ ไปกี่ร้านมึงก็สั่งอยู่แต่เมนูเนี้ย
เออ แล้วไหนที่มึงบอกว่าจะคุยเรื่องเพลง
อ๋อ ไอเพลงใหม่ที่มึงแต่งอ่ะ มึงแต่งถึงไหนละ
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ กูว่าอาทิตย์หน้าคงเสร็จแล้ว ทำไมวะ
กูก็ อยากรู้แค่นี้แหละ
แค่นี้นะเรื่องเพลง
อืม
นี่ถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนกูเนี่ย กูคงคิดไปแล้วนะว่ามึงหึงกูหรือเปล่า
บ้า กูจะไปหึงมึงกับหลินทำไม มึงอะ คิดอะไรกับกูอะ
เดี๋ยวกูไปห้องน้ำก่อนนะ
ไอ้นัท มึงเป็นไรไหมเนี่ย โอเคเปล่า
โอเคโอเค กูว่า เมื่อกี้กูลุกเร็วไปอ่ะ กูไม่เป็นไรจริงๆ เอางี้นะ กูไม่ยอมเป็นอะไรง่ายๆจนกว่าพวกเราจะแข่งชนะทั้งนั้นแหละ
หมายความว่าถ้าแข่งเสร็จมึงก็พร้อมตายเลยว่างั้นเถอะ
มาแล้วจ้าไอติมมะนาวช็อกโกแลตซันเดย์จ้ะ
ครับ
โอ้โหมาแล้ว โคตรชื่นใจ
ไอ้นัท
ว่า
ไม่มีอะไรหรอก เอาไว้แข่งเสร็จแล้วกูค่อยบอกมึงแล้วกัน
มึงจะลีลาทำไมวะ มีอะไรก็พูดมาเลย ว่าไง
เออนะ เอาไว้แข่งเสร็จก่อน เดี๋ยวกูค่อยบอกมึง
แล้วแต่มึงแล้วกัน
เฮ้ยพวกมึง ขอโทษว่ะ กูมาสายเลยไม่ได้มาถ่ายรูปให้เลย
อ๋อ
แต่กูซื้อขนมมาให้ด้วยนะ
โอ้
โอ้
อะไรบ้างเนี่ย
ไปไหนมาเนี่ย
เอารูปไปล้างมาดิ เออแล้ววันนี้ซ้อมเป็นไงบ้างอะ
เหมือนเดิมอะ ไอ้วินแม่งร้องผิดที่เดิม
มึงก็เล่นผิดเหมือนกันแหละ
อืมกูอยากรู้มานานละ ความฝันสูงสุดที่พวกมึงเล่นดนตรีกันอะคืออะไรอ่ะ
ความฝันเนาะ ตอนนี้ยังไม่ฝันอะไรวะ แค่อยากแข่งอันนี้ชนะ
แล้วถ้าแข่งชนะแล้วอ่ะ
ถึงตอนนั้นก็ค่อยคิด ตอนนี้กูว่า กูแค่อยากเล่นดนตรีกับพวกมึง แล้วก็แข่งเวทีนี้ให้ชนะ แค่นั้นแหละ พวกมึงอะ
ของกูเหรอ ถ้ากูบอกว่า ความฝันของกู คือการทำให้ฝันมันจริง มันจะเวอร์ไปปะ
ขี้โม้ มึงอาจจะพระเอกเกินไปละ ตอบดี
ดีๆก็ได้ ความฝันของกูก็ คงเหมือนหลายๆคนแหละ อยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ได้ไปร้องเพลงบนเวทีใหญ่ๆ แล้วก็ เห็นพ่อกูตัวเล็กๆยืนร้องเพลงตามกูอยู่ข้างล่าง ของมึงอะเอก
ถ้าผมดังนะพี่ ผมจะไม่เป็นหมอเลย
ๆเฮ้ย เอาจริงดิ หมอรวยนะเว้ย
ผมอะไม่ได้อยากรวย ผมแค่อยากใช้ชีวิตในแบบของผม ผมอะ อยากเป็นเทพแบบจอห์นบอนแฮมเลยพี่
คือมึงอยากตายตอนอายุน้อยๆว่างั้น
โอ้พี่ ผมว่าพี่อะจะตายก่อนผมอีก
ไอเด็กนี่ ความฝันพวกมึงอะเด็กน้อย ถ้ากูชนะนะ กูก็จะเป็นคนดัง แล้วก็ไปเล่นร้านเหล้าได้หลายร้านเลย ก็แดกเหล้าฟรีเป็นผู้ร้านไปเลย อย่างเงี้ยโคตรจ้าบ
ฝันพี่นี่ มีแต่อบายมุขนะครับ
เขาเรียกว่า artist
กูแม่ง อิจฉาความฝันพวกมึงว่ะ เพราะงั้นเรามาชนะด้วยกันนะเว้ย มาดิ 3 2 1
เพราะทุกครั้งฉันรักใครต้องลงเอยด้วยเสียใจ เพราะฉันก็คิดว่าฉันเป็นคนไม่ได้เลวร้ายฉันคิดว่าฉันเป็นคนที่ไม่แย่เท่าไร ทำไมไม่มีใครรักเราทำไมไม่มีใครสนเราทำไม ทำไม ทำไม ให้ฉันได้เจอคนนั้นแค่เพียงสักครั้งได้ไหมถ้าเจอคนนั้นจะรักเขาจนสุดหัวใจ ทำไมทำให้เธอเสียใจทำไมทำให้เธอร้องไห้แค่เท่านี้ได้ไหมฉันขอมากไปหรือเปล่า
ไอ้นัทไอ้นัท นัทไอ้นัท นัท นัทไอ้นัท
มึงป่วยทำไมมึงไม่บอกพวกกูวะ
มึงก็อย่าเพิ่งรีบทิ้งกูไปไหนก่อนแล้วกัน
งั้นมึงไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ามึงจะได้เจอกูอีกนานเลย
รองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ is us.